มาลูกมา กุ๊ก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 กินสตรอเบอรี่แล้ว กินสตรอเบอรี่แล้ว มาแล้ว กินสตรอเบอรี่กันแล้ว come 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 หิวไหมนี่ หิวไหม อืม เอามากินแล้วสตรอเบอรี่เลยนะสตรอเบอรี่เพิ่นน่ะมาแล้วลูกมา กุ๊ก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  กุ๊ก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 สงสัยไม่หิวมื้อนี้ เงียบกิ๊บจ้ะ อีกตัวนึงกำลังจะ ฟักไข่ ค่ะไข่ไก่ยังไม่ได้เก็บไข่นกยังไม่ได้เก็บเลย เอาไว้ให้น้องนกเพิ่น กินหมดจ้ะ เดี๋ยว วันนี้อากาศได้ดีร้อนๆที่จะมาทำความสะอาดคอกไก่นะ ให้มันสะอาดนะคะ ไม่หิวกันหรอ อืม ไม่หิวกันหรอ เนาะ มาแล้ว มือก็อยู่กับนกกับไก่นี่แหละจ้ะ เนาะหมดเลยเฮาสบายใจเฮากับไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องเฮาสุขสุขคนนะคะเนาะ นะคะ กะ หลังจากที่พ่อใหญ่ ไปหาหมอมาเนาะค่ะแล้วตีก็จะมาอัปเดต อาการนะคะ ให้ฟังเนาะ พี่พี่น้องถามเข้ามานะคะว่าพ่อใหญ่ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะ บางว่านะคะเพิ่นก็ไปหาหมอ หาหมออ่า หมอประจำตัวเนาะค่ะ แล้วก็ไปหาหมอโรงพยาบาลใหญ่เนาะ ไปสามรอบโรงพยาบาลใหญ่คือรอบแรกน่ะไป ไปส่องกล้องเนาะแต่ว่ากล้องบ่สามารถเข้าไปในลำไส้ใหญ่ได้เนาะค่ะแล้วก็อันที่สองรอบที่สองก็ไป เอ่ออุลตราซาวด์เนาะ รอบที่สามนี่ก็ไป เอ่อเอ็กซเรย์ว่าซั่น เนาะค่ะทั้งสามรอบเนี่ยค่ะหมอโรงพยาบาลใหญ่ที่เราไปเนาะค่ะก็บ่บ่ได้บอกอีหยังเนาะ บ่ได้บอกอีหยังก็คือเขาส่งเรื่อง ส่งเรื่องเนี่ยค่ะมาหาหมอ ที่เป็นหมอประจำตัวของเราเนาะค่ะคือทุกคนที่ที่อยู่นอร์เวย์นะคะเขาจะมีหมอประจำตัวของไผของมันเนาะเขาส่งเรื่องมาให้หมอประจำตัวเป็นคนบอกเราเนาะค่ะ เมื่อวานเลาก็ไปเนาะ หมอไปหาหมอประจำตัวเนาะ หมอประจำตัวก็เลยบอกเลาว่า ฉันเห็น เอ่อ เห็นข้อมูลของเธอแล้วนะคะ หมอก็เลยบอกว่า ฉันคิดว่าเธอว่าจะเข้มแข็งกะ พอถึงเวลาอีหลีมันก็เฮ็ดใจยากเนาะจ้ะ แต่ดีแน่เนาะที่มีคอกไก่ ยามที่มีอิหยังจั่งซี้ติก็มานั่งแบบ นั่งเล่นนั่งหยังจั่งซี้เนาะ พยายามบ่อ่อนแอค่ะ พยายามบ่ให้ ให้เลาเห็นเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ก็พอเลากลับมาจากตรวจเนาะ ตีก็ถามเลาว่า ผลการตรวจของเธอ หมอว่าจั่งใด เป็นจั่งใดแหน่ มันโอเคบ่เนาะค่ะ ก็ถามเนาะ เลาก็บอกว่า ฉันคุยกับหมอแล้ว หมอบอกว่า ฉันอาจจะต้องหยุดรักษาตัวถึงปีหน้าเลยเนาะค่ะ พอแต่เลาบอกจั่งซั้นตีก็รู้แล้วว่ามันบ่น่าสิเป็นเรื่องแบบน้อยน้อยแล้วเนาะ แต่ยังก็ยังบ่ได้ยังบ่ได้ถามเลาเนาะค่ะ เลาก็บ่อยากบอกตีดอก บัดทีนี้เลาก็เลยบอกว่าหมอน่ะ บอกว่าเขาเห็นผล ผลตรวจผลเอกซเรย์ของของเลาแล้ว เขาว่า มัน มันบ่ดีเนาะค่ะ มันบ่ดี เลาก็บอก ที่แรกเลาเว้าให้ตีฟังส่ำนี้นะ พอแต่เลาบอกว่า เออ มันบ่ดี หมอบอกว่าบ่ดี มัน มันดูแย่จั่งซี้นะค่ะ ตีก็เลยรู้สึกว่า ตีคิดไปทางนั้นเลยจ้ะว่า มันต้องเป็นมะเร็งแน่นอนจั่งซี้ค่ะ แล้วทีนี้เลาก็บอกตีว่า แล้วซึ่งตอนนั้นน่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ เลาบ่ได้บอกตีเด้อค่ะว่าเลาเป็นอิหยังเนาะ เลาก็บอกแค่นั้นล่ะ เลาก็บอกเลาบอก เลาก็บอกตีว่า เรื่องนี้น่ะ เรื่องที่ การที่เลาป่วยนี่ เลาขอเป็นคนบอกลูกเองเด้อจั่งซี้ค่ะ พอแต่เลาบอกจั่งซี้ตีก็ คือแบบ มันก็สั่นไปหมดอะเนาะค่ะ บัดทีนี้มื้อนี้เนาะค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะ เพราะว่าตีก็บ่กล้าถามสอเลา เลาหยังหลายนะคะ เพราะว่าตีก็ลูกอยู่นำเนาะ ตีก็เลยแบบ เออ แล้วรอให้ลูกไปโรงเรียนหรือไปไสก่อน เดี๋ยวจะถามเลาอีกเนาะค่ะ เมื่อกี้ตีก็ถามเลาเนาะ ทีแรกเลาก็บ่ได้บอกเด้อค่ะว่าเลาเป็น เป็นหยังจั่งซี้ เลาก็บอกแค่ว่า เอ่อ หมอ หมอ เอ่อ แบบแนะนำให้ผ่า เลาว่าจั่งซี้ค่ะ หมอแนะนำให้ผ่า ถ้าบ่ผ่ามันจะลามไปจุดอื่นจั่งซี้ค่ะ เลาบอกว่าอาจจะให้คีโมเนี่ยค่ะ ติ๊รู้เลยว่าเลาเป็นมะเร็ง ติ๊ก็เลยถามว่าเธอเป็นมะเร็งบ่ เลาบอกว่า หมอบอกฉันมาจั่งซั้นแหละ หนูก็ ติ๊ก็เลยว่าเธอแน่ใจนะ ขอโทษเด้อจ้ะพี่น้อง อาจจะฟังบ่ค่อยได้ใจความปานใดเนาะจ้ะ ติ๊ก็เลยถามว่า หมอเขาแน่ใจแล้วบ่ว่าเธอเป็นมะเร็ง เลาก็เลยบอกว่า ตรงที่มื้อเลาไปส่องกล้องน่ะค่ะ เขา เขาเอาไปแล้ว เราไปตรวจ เขาก็มั่นใจแล้วเนาะค่ะว่าเลาเป็นอีหลีเนาะ แต่เลาบอกว่า ข้อยคิดว่า มันจะรักษาหายจั่งซี้ค่ะ ก็เลยว่า เธอจะต้องทำการผ่าตัดเอาออกบ่ เลาก็เลยบอกว่าก็คงจะต้องเป็นจั่งซั้นนะคะ เพราะว่าหมอเขาย้านแบบมันลามไปจุดอื่นจั่งซี้นะคะ มัน เรื่องแบบนี้นะคะมันเว้ายากเนาะพี่น้อง แต่พี่น้องก็บอกติ๊ว่าบ่ต้องย้านมันรักษาหาย มันรักษาหาย ถ้ามันเป็นเฉพาะตรงที่ตรงเดียวเนาะค่ะ ตัดออกจั่งซี้เนาะ ถ้ามันบ่ลามไปที่อื่นน่ะค่ะ มันก็บ่น่าเป็นห่วงปานใดเนาะ แต่ย้านมันแบบลามไปตรงจุดอื่นนำจั่งซี้ค่ะ แล้วติ๊ก็เลยบอก บอก เอ่อ บอกเลานะคะว่า เออ แบบ ต่อไปนี้เธอต้องดูแลเจ้าของดีดีแบบว่า เบิ่ง เบิ่งให้ดีเรื่องการกินอาหารจั่งซี้ค่ะ เลาก็บอกว่าเลาศึกษาอยู่เนาะค่ะว่า ว่าคนเป็นโรคนี้ต้อง ต้องรักษาเจ้า เจ้าของแบบใดจั่งซี้ ติ๊ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างกันเนาะค่ะ บ่สิ ขอบคุณจากใจจ้ะ ติ๊กับพ่อใหญ่ก็จะพากันสู้ เว้าไปก็สิไห้หลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่เลาก็สิเป็นห่วงอีก ถ้าแม่นเลาเห็นติ๊ไห้จั่งซี้นะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ติ๊ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ